แล้วครับ
ครับผมเซียนขาสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมิโชคครับ
กลับมาจากไปเที่ยวยังครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวตี
มาแล้วก็มานอนเล่นอยู่บ้านนะครับกำลังนั่งเล่นชมบรรยากาศว่าฝนจะตกวัน
อ๋อขึ้นบ่ครับทั้งนั้น
ขึ้นครับขึ้น
ทั้งนี้ก็ตกตั้งแต่มือ
ตก สองสามมื้อครับแม่นสิความกันหรอมั้งเมื่อวานนี่แหละครับ
เมื่อวานตอนเช้า ครับแต่ว่าบ่ตกแห้งหรอกครับ
ครับแต่มื้อนี้แดด แต่ขึ้น มันบดหน่อยละ
คืมนิด
ครับ
ๆเอาอัน
ฝันดีเลยเมื่อคืน
ฝันแล้วมันว่าครับเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับฝันแต่เมื่อคืนแหละแต่ว่าแปลกเด้ปกติผมมีฝันตรงหมดบัดนี้มัน หามือหลังมันผ่านเลยก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืน
คืนวันที่5จังค่อยฝัน
แม่น เมื่อคืนนี่ดิคืนวันที่6มื้อนี้ดิ
อืม อ๋อเมื่อคืนนี่มื้อนี้วันที่6ฝันเมื่อคืนเนาะ
ฝัน สดๆร้อนๆนี่ดิ
ครับ ไปคอนสิแจ้งตัวสั่น
ครับผมก็เลยว่าเอ้ย
<laughs>
ปู่เราไปสายให้เราไปจำศีลหัวตมาบ่มาหอดมาสวนไปเลยเด้
ครับ
บ่ได้มาบอกเลยเด้
เอา
มาหอดมาสวนไปเลย ฟังความฝันบ่
ฟังนะครับ
ให้ FC ฟังความฝันกันบ่ตีเดียวกับตีแต่ว่าผมสิบอกตัวเลขเลย
ครับผม ครับผม
เรามาปั๊บ เราสวนผมไปวัดเลยวัดว่าเป็นจัดงาน บุญกฐิน ให้ผมนี่พาผมไปจองกฐิน ไปฮอดวัดปั๊บนี่เด้อพอสิพามาจองกฐินเพิ่นว่า
ครับ
ไปฮอดเห็นเพิ่นพระคนแท้ๆเนี่ยนั่งอยู่หาองค์เลี้ยงกันไว้ แล้วเขียน กองกฐินไว้2กอง กองละ250กับกองละ251ตั้ง ตรงซื้อสีแดงตั้งไว้หน้าพระหาองค์นั่งไว้ แล้วซี่บอกผมมาเสี่ยวกองไหน
อืม
กองกฐินเนี่ยเป็นจองให้ทางวัดเพิ่นแน่
ครับ
ผมก็เลยว่าอาจารย์ผมก็เป็นเจ้าภาพให้ทั้ง2กองเลยปู่ ผมก็เลยเอามา2กองรับมา2กองกองแรก250 บาท
ครับ
กอง2 251 บาท บ่ต้องเฮ็ดเกินนี่แล้วว่า
บ่ต้องเฮ็ดเกินนี่
เอาซ้ำนี่บ่เอาซ้ำนี่อย่าเฮ็ดเกินนี่
ครับ
คันเกิน250ก็คือ กองละ251แล้วว่า
ครับ
เขียนเป็นตัวเลขตั้งไว้เลยตั้งไว้ทั้งหน้าพาน
สีแดงพร้อมบ่ครับ
ผมก็เลยไป อันใดก็ครับ
ตัวหนังสือสีแดงพร้อม
สีแดงครับสีแดงตั้งไว้หน้าพระนี่ครับตั้งไว้หน้าพระในวัด
ครับ
วันพระทะลุที่พระคนแท้นี่แหละ
ครับ
ที่เพิ่นเป็นเจ้าวาดที่นั่นแหละ เขียน250ตั้งไว้อันนึงแล้วก็เขียน251ตั้งไว้อีกข้างๆกันมา
ครับ
ว่าเป็นกองกฐินว่ากันว่าปู่นี่แหละพาผมไปจอง
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่า ผมบ่จองอันเดียวดอกผมจองทั้งคู่นี่แหละผมสิเป็นเจ้าภาพให้ทั้งคู่นี่แหละ แล้วว่าขันมาทอดก็จะเกินนี้เนี่ยราคาของกฐินที่เขาจองระหว่างที่
ครับ
ผมก็เลยตกใจผมก็เลยเสด็จมาผมก็เลยว่า มาวันนี้เรามาแปลกว่ะ เราพาไปจองกฐินว่ามันเข่าอยู่เพราะว่าเด็กอยู่แต่เห็นแดงจึ้งครึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
ยื่นมองกันเพิ่นเขียนเลขไว้เป็นกองกฐินเนาะผมก็ว่าโอ้250กับ251นี่
ครับ
ให้ทอดบ่เกินนี่ไหม
ครับ
ผมคิดใส่ตัวเลขเลยผมก็เลยว่าเอ้ปูเราพาไปเบิ่งเลขนี่เป็นไปจองกฐินก็เป็นตัวเลขแล้วผมว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยว่า งวดนี้น่ะปูเราบ่เขียนเลขให้แต่ว่าเราพาไปจอง กฐินฟังเด้อบาดนี้ว่ามันเป็น กองละ250กับกองละ251นี่แหละคือตัวเลขเลยผมว่า
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้ให้เขานะแม่งวดนี้วะออกพรรษาสิเป็นเจ้าภาพแน่เห็นไหม
ครับ แต่ว่าปู่เพิ่นก็บอกว่า
แต่ผมเห็นประทันได้ดอก
ครับ
จองกฐินผมไปทอด เป็นลูกแก่เพิ่นคือเป็นเจ้าภาพก็ได้อายุบ่ทันถึง
ครับ
ผม50กว่านึงเขาต้อง60ขึ้นซุมเป็นเจ้าภาพใหญ่กฐิน
อืมเอ้า
ผมเคยไปจองแล้วเพิ่นบ่ให้ เคยไปจองเป็นเจ้าภาพหลายเที่ยแล้วเพิ่นบ่ให้
อ๋อต้องเอาอายุนำบ่ครับนี่
แม่นๆแถวนี้แถวบ้านผมเอาอายุคันบ่ถึง60เพิ่นบ่ให้เด้
ครับ ครับ
แต่อย่ามันตายก่อนไว้นะ
อ๋อ
คันเฮ็ดกฐินแล้ว คันผู้บารมีบ่ถึงนี่มันสิตายก่อนไว้เด้
ครับ
ต้อง60ขึ้นเด้
ครับ
ผมปีกายปีก้อนผมก็ไปจองผมก็บ่ได้เป็นเจ้าภาพเป็นเที่ยนี้จะเป็นลูกแอ้เขา
ครับ
ผมก็60พุ่นแล้วเดี๋ยวนี้52นึงเนาะ
โอ้ยยังอีก8 ปีพุ่นตัวนี้ครับ
แม่น
ค่อยสิเป็นเจ้าภาพได้
8 ปีพุ่น โอ้ยคันอยู่ได้ฮอดปานนั้นสิเป็นสุปีเลยต่อไป
<laughs>
เป็นสุบัติเลยเหรอผม
ครับ แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้เลือกเอาเนาะครับเนาะ
คันให้เรียกเอาแต่ว่าความหมายผมก็ว่าผมไม่อยากเรียกผมอยากเป็นเจ้าภาพเลยนะ
ครับ
สองกองนี่แหละผมเหมาให้เลยผมว่า
ครับ
แต่ว่ามารวมกันแล้วมันเป็น500เด้แม่นบ่นะจด551เด้คิดเบิ่งให้ดีเด้อคันเอารวมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับ250กับ251นี่เป็น501ครับ
นั่นละ501แหละ
ครับ
นั่นแหละคันเอารวมกันนะ
ครับ
อันนี้ ผมก็คิดว่า250กับ251นี่คันเอามารวมกัน เป็น015ทันทีแม่นบ่
แม่นครับ
501นั่นแหละ แล้วมัน
501015
ก็อยู่ในกองกฐินที่เก่าไงผมก็เลยบ่ตีเป็นตัวเลขนะมันก็อยู่ที่กองกฐินที่เก่าไง
อ้อแม่นครับทั้ง05ทั้ง15อยู่ในหันเบิด
มันก็อยู่ในหันเลย เพราะว่า ผมก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นตัวเลขตัวอย่างสุเทียเรามาแล้วไปเขียนใส่ฟ้าบ้านเดี๋ยวไปเขียนใส่นั่นใส่นี่นั่นว่าล่ะ
ครับ
อันนี้เราบ่ได้ให้เลขเราพาไปเป็น จอง เจ้าภาพกฐินเลยให้แม่นเราสิให้โชคไงสันนิษฐาน
ครับ อืมบ่แน่ดิครับ
สุเทียเรามาจังหวะนั้นเราไม่เขียนใส่ฝาบ้านผมแม่นบ่มันก็ออกบ้านเลขที่เด้แม่นบ่
ครับ ครับ
เขียนใส่กระดานมันก็ออกอยู่กระดานเด้
ครับ
งวดนี้เรามาพาไปจองกฐินเราบ่ได้เขียนตัวเลขให้แล้วว่าไปสิพาไปเฮ็ดบุญไปจองบุญจองทานไป ผมก็ไปน้ำในฝัน ไปฮอดก็เห็นพระนั่งอยู่หาลูกกะเพิ่นก็เขียนป้ายกฐินไว้กองละ250 251เท่านั้นล่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าให้มันเรามาบอกโศกไงบ่ วะ
ครับ
ให้เขาในเด้อวันนี้สามโตแตกในเด้อว่าฟูกินไม่ใจดอกตื่นกันมาก็มาจุดๆบอกเราอยู่
ครับ
จำได้อยู่ดอกวันนี้ซั่นดอก
แต่ว่าเส้นขาครับ
ไก
บาทนี่ถ้าเอาสองกองนั้นร่วมกันมันจะเป็น501เนาะ
ครับ
ถ้า01นี่มันจะไปเข้ากับเลขธูปนี่ครับเลขธูป011
แม่นครับ แต่ว่ามันก็มีในกองกฐินเนี่ยนะโชค
ครับ
มีหามีหนึ่งที่เก่าดิมีศูนย์ที่เก่าดิ
ครับ
แม่นบ่เจ้าว่า คิดไปคิดมามันอยู่ในกองกฐินแหละผมว่า
ครับ
มาร่วมกันได้501กองกฐินก็251มันก็มี51 50อยู่ดิแม่นบ่เจ้าว่า
ครับ แต่ว่า
นี่แหละผม
บาทนี่ครับ เอ๊ะโทรศัพท์ไผเนาะโทรศัพท์ผมบ่ฮึ
แม่น
อาจารย์ใครโทรมา
โทรศัพท์เจ้าแหละ
อาจารย์ใครโทรมา อาจารย์ใครโทรโดนโทรถ้ากลางวันนี่โทรถึกตอนอัดคลิปตลอด <laughs> โทร
เห็นว่าบางหนึ่งผมมาให้ไม่ได้อาจารย์ใครเขาหรอว่าผมมาเขาอีหลีของเราเขาอีหลีบางหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเลขถูกบุงวัดบางหนึ่งผมว่ามันบางงามผมเลยไปส่งให้ตอนเช้าผมจุดเนี่ย
ครับ
702
อืมมันบ่งามติ
โอ้เขาจนได้เนาะฮะเลข ครับ
<laughs>
แต่วันนี้ผมจุดแต่วันพาใหญ่เมื่อกี้จุด ได้011คือบอกกันนะ
ครับ บัดนี้
เล้งเลขอันนี้แหละครับเล้งกองกฐินนี่แหละผมว่าคืออยู่เพราะเราพับ
ครับ มันคือบ่มาทางเดียวกันเนาะบาดนี้ครับ
อะไรครับ
บ่มาทางเดียวกันกับเลขสูตรลุงทางเหนือแหม
ของลุงทั้งเหนือมันไปหลักเจ็ด ของลุงทั้งเหนือมันไปหลักเจ็ดหลักแปดนี่ครับข้างล่างก็78เนี่ย
แม่นครับเล่าหลักมีหลักเจ็ดครับ
ครับ
อืม
มันกับว่าแน่ผมก็บอกว่าถ้าของผมบ่เข่าของเราเข่า
ครับ
ถ้าว่าเราบ่เข่าของผมงวดนี่ผมบอกเลย
ครับ
งวดเมื่อกี้ผมก็บอกสิแหละ งวดเมื่อกี้นี่คนเขียนให้09จะของไปเขียน06เนาะ
<laughs> ครับ
ไปหาซื้อ09ผู้เดียว ตายเอ็มทีโทรไล่พระดาว
โอ้แต่ว่าเลขปูน่าสนใจอยู่ครับ250 251นี่
ครับมันเป็นกองกฐิน
ครับ
ผมก็แปลกๆอยู่เพราะว่าสุเทียนเรามาแล้วเป็นตัวเลข งวดนี้เราพาไปจองบุญไง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยสิเป็นบุญนี่หลี มันก็บ่แน่ดอกว่าอาจจะเรามาบอกเลขแต่เราให้เรียกเราเด้
ครับ
แต่ผมนั่นแห่งบ่เรียกผมว่าผมเป็นเจ้าภาพให้เลยทั้งสองกองนี่ล่ะ ผมสิเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็ อนุโมทนานำผมเด้บัด
ครับ
พระหาองค์ เพิ่นก็ว่ายกมือสาธุเด้อสาธุเด้อที่เจ้ามันเป็นกองกฐินให้เพิ่นว่าจังซี่แหม
ครับ
ในฝันไง ผมก็ถือว่าผมฝันดีอยู่แบบนี้บ่เคยฝันแบบนี้เด้
บ้าสิบ่มาอยู่บ่เพราะว่าเลขปู งวดวันหนึงนี่หลุดไปเนาะหลุดไปแตะเก่าเพิ่นหลุดงวดหนึงปุ๊บมาเพิ่นสิกลับมาเข้าคือเก่าดิครับแตะเก่าเลขปู
ครับนี่แหละระวังให้ดีคันเราหลุดแล้วระวังให้ดีผมว่าระวังให้ดีเลยเด็กเรา
ครับ
คันหลุดปั๊บวันนี้อาจสิเข้าของเราก็ได้ เพราะว่าวันพระไงเมื่อกี้ผมไปขอเลยเด้
ครับ
โชค วันมาฆะบางหนึ่งกัน วันวิสาขานั่นน่ะผมไปขอแล้วล่ะผมย่างไปศาลน่ะบอกแล้วล่ะ
ครับ
ปู่เอ้ยเลขบ่เข้าเด้อ
เลข
FC เป็นเสียเงินเสียทองเด้อซั่นดอก
<laughs> ขอปูจุดธูป
ผมก็เป็นทุกข์ใจเด้ซั่นดอก
ครับขอปูจุดธูปก็ออกมา011พร้อมบาดนี้เนาะจุดวัน
ครับแม่น
วิสาขบูชาเนาะ
แม่นครับ แม่นครับจุดได้011ขอแล้วนั่น
ครับ
คือว่าก้อนที่จุดธูปขอแล้วเราบ่มาเข้าฝัน
ครับ
หัวตะมาเมื่อคืนนี่มาสองคนที่เก่าวันน่ะมาจูงแขนไปวัดเลย
อืม ครับ
จูงแขนผมไปสิพาไป เอาบุญสิพาไปเฮ็ดบุญเพิ่นว่าไปฮอดบอกผมนั่น เห็นบ่อนเพิ่นเขียนไว้หั่น
ครับ
สองกองหั่นเรียกเอา ผมเรียกว่ากองหยังล่ะ กองกฐินให้เรียกเอานั่นน่ะเขียนตรงซื้อสีแดงผมดิตั้งไว้ข้างหน้าพระนั่น
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยให้มันเพิ่นบอกเลขก็บ่จักแต่เพิ่นบ่ได้เขียนติดกันเพิ่นเขียนใส่กองไว้ตั้งไว้ข้างหน้าองค์นึงแล้วก็ใส่องค์นึงสินะ
ครับ
ห่างๆกันศอกนึง
ครับ
แค่เพิ่นชี้ใส่นั่นคือชี้ใส่กอง250เด้
ที่เป็นสี่ไส้อันบ่ครับ
ครับเพิ่นชี้ใส่ให้ผมเอาตัวนั้นแต่ว่าผมว่าเอาเมิดรวดผมว่า
ครับ
ผมเป็นเจ้าภาพให้เมิดเลย
อ๋อเพิ่นชี้ไปที่สองกล่อง250เนาะ
แต่ ครับเพิ่นชี้ใส่กอง250เพิ่นว่าเอากองเนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
มันนี่ผมเลยว่าอุ้ยมันพอกระเทือนปูได้เห็นแล้วก็เฮ็ดผู้เดียวไปโลด
ครับ
กอง251ผมก็สิเป็นเจ้าภาพให้แล้วก็เลยว่าเอาซั่นก็ ไปจองผู้เดียวไปเลยเพราะว่าผมก็เลย
ครับ
เสด็จพอดีเลยนะตื่นพอดี
เอาจังไดก็ บ่หลายดอก
ครับบ่หลายมันรวมกันแล้วมันก็ได้
<laughs> ครับ
อยู่ในนั่นเลย
จังไดก็
คันเอามารวมกันผมว่านะโชค
ลอง ครับลองฟังเบิ่งแล้วแต่ FC ผู้เพิ่นมักเนาะ
ครับก็ลอ
ครับ
งเบิ่ง มันเป็นความฝันบางครั้งมันอาจจะเป็นจริงวันนี้แหละผมว่า
<laughs> คืออยู่ครับเพราะว่าผมก็มักเลขหลักติดหนึ่งพร้อมงวดนี้ก็ได้ แต่ว่าจักสิเป็นจังได
ข่อยก็หัวตะฝันข่อยก็ว่าข่อยฝันดีอยู่ดอก
ครับ
วันนี้ก็ดี คันบ่ฝันข่อยก็บอกว่าเป็นคือจังมื้อนั้นแหละเจ้าโทรมาก็บอกบ่ทันฝันเด้อบอกว่าเป็น
ครับ ครับ
คันบ่ทันฝัน อันนี้ฝันแล้วฝันแบบเป็นตูเป็นตานี่แหละแต่มันสิคือบ่คือ
ครับ
ตัวเลขก็ดีแต่ว่าของเราบ่เข้าเด้อถ้าระวังให้ดีเด้องวดนี้ข่อยสิบอกให้
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกข่อยคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่หมด มันคือสิบ่ดังดอกไอ้เลขตัวนี้เนาะ
บ่น่าดังหรอกครับ ครับแต่ว่าจังไดก็อย่าลืมตัดเอาเนาะ
ครับครับแม่นแม่นอย่าลืมสับเปลี่ยนน้ำแล้วก็
ตัดเอา ต้องตัด
ไอ้ที่ของลุงน่ะก็พิจารณาให้ดีเด้อของเราก็เข้ามาตลอดเด้อนั่นก็ได้
ครับ ครับ กับบ่แน่แล้ว
ก็ฝากไว้สักนี้แล้ว
ครับมันมีทั้งบนทั้งล่างครับบ่แน่หรอกครับ
แม่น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 แต่ว่าเลขล่างข่อยบ่ได้ได้งวดนี่ จักสิเอาตัวใดเลขล่างเพิ่นบ่บอกไง
เลขล่างกระจับน้ำลุ่มทางเหนือนี่แล้วครับ87 89 64นี่แล้ว
ข่อยก็ซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ นั่นล่ะผมก็ซื้อเลขล่างน้ำเล่าน่ะ
ครับ
แต่ว่าของผมนี่มีแต่3ตัว
ครับ
แต่ว่าบ่มี2ตัว ก็มีประมาณนี้แหละบอก FC เบิ่งเบิ่ง
ครับเอา
ลองเบิ่ง
จังไดก็ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเส้นขาเนาะ
ชนะเบิ่ง ครับครับให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่ง
สอบกระจัดขัดกระพานครับผม
ครับเท่านั้นแหละครับแม่นๆครับ
ครับเอาจังไดก็ขอบคุณเส้นขาหลายๆครับผม
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับครับ